แล้วครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล่าบอสในไร่มืดนะทุกคนก็จะเป็นบอสบอเรโลนะทุกคนซึ่งจุดน่าสนใจของมันก็คือบอสตัวนี้นะคนใส่เซตหกนะแล้วก็มีปืน อาร์ พี เค ด้วยนะทุกคนก็มาลองดูกันว่ามันจะล่าง่ายอย่างที่คิดหรือเปล่านะแล้วก็อีกอย่างแบบนี้มีโอกาสที่จะเจอในเยอะด้วยนะทุกคนแต่ก็หลักๆมีแต่หนูนะครับเพราะว่าเซตที่จำกัดก็คือขั้นต่ำหนึ่งหมื่นนะทุกคนโอเคตรงจุดเกิดเราไม่น่าจะมีคนนะเดี๋ยวผมดันไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะเอาละครับผมก็มาถึงที่หมายของเราแล้วนะ ก็มีบอสนะทุกคนมีบอสเกิดด้วยไม่รู้ว่าเป็นบอสอะไรนะ โอ้โหเอเจก เออลูกน้อง โอ้ล้มล้มซ้ำ ซ้ำก็ไม่ตาย โอเคตายละน่าจะตายเพราะหมดนะไม่ได้ตายเพราะซ้ำ <laughs> โอเคทุกคนเอ้ย ตายเพราะซ้ำดีกว่ามีลูกน้องเพิ่มอยู่อีกหนึ่งคนนะ โอเคผมก็โห วันนี้ไปไฟเองเหรอ ก็น่าจะเก็บของแล้วก็ไปหาดูบอสเพิ่มนะทุกคน บอสบอริโลนะบอสเซตหกที่เราจะไปตามล่ากันนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วทุกคนผมว่าผมยิงบอสแล้วก็รีใหม่ดีกว่านะทุกคนก็รีไปจนกว่ามันจะเป็นบอสบอริโลนะตรงนี้แล้วก็แบบเราจะได้เข้าไฮแล้วก็แบบยิงแค่บอสในไฮนะทุกคนโอเคตอนนี้เราอาจจะดวงซวยนะเพราะว่ามันเป็นบอสเอเจกไม่ใช่บอริโลนะทุกคน แปดหมื่นโอเคครับก็มาต่อเกมที่สองนะคนเกมนี้ก็เกิดสุด map เหมือนเดิมก็วิ่งเข้าหาเหมือนเดิมครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลื่นว่ะทุกคน มีที่เกิดตรงนี้นะแล้วก็มีตัวอยู่ดักอยู่นะทุกคน อาจจะดักลายคนที่เกิดตรงนี้ก็ได้นี่ไงมีเสียงบอทด้วย อาจจะมีบางตัวที่วิ่งเข้าหาทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องใช้ scope night ละ scope night ที่ย้ายมาจากนอร์ดิสนะทุกคนย้ายมาไล่แล้ว มาไม่เจอทุกคน ที่ไหนวะเฮ้ย คนหรือบอทวะ น่าจะบอทนะทุกคนดูจากการเดินเมื่อกี้ละ คนน่าอยู่ล่างนี่แหละ นั่นแน่เฮ้ยเจอ โอเคตายชี้บนบ้านว่ะทุกคน แล้วก็ล่าสุดมีตัวอยู่ข้างล่างนี้นะ เหยียบไม้อะทุกคนเสียงเหยียบไม้แล้วอยู่ห้องน้ำนะ ไม่ใช่ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้อง safe ข้างล่างนะทุกคนแล้วก็ห้องที่ไม่ใช่ safe โอเค ปาระเบิดเช็คก่อน เอ๊บไม่ขึ้นคลื่นหนูทุกคนเขาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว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  จะหายไปเอ้ยเจอเจอเจอ หายไปไวจังล่ะตายทุกคนโอเค เช็ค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 ว่าเขาตายแน่นิ่งหรือเปล่า โอเคทุกคนผมถอด scope แล้วก็วิ่งลงไปเช็คข้างล่างเลยแล้วกันนะไหนดูซิปืนอะไรเอ่ยโอ้โหมานอนดักขนาดนี้ หนูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้โหแม็กสิบแม็กห้าสิบด้วย สรุปแม็กสิบหรือแม็กห้าสิบวะ <laughs> ปืนแม็กสิบทุกคนที่ใช้ magazine ห้าสิบนัดนะเอออธิบายง่ายๆ โอเคข้างบนปืนอะไรอ่ะ มีเสียงหลุดว่ะทุกคน แต่ผมต้องส่องว่ะ อยู่ประมาณเกาะกลางนะ ไม่รู้ว่าเป็น knight ตีกันหรือเปล่า ผมภาวนาให้เป็น knight ทุกคนจะได้แบบไปดักยิงชิวๆได้ knight ฟรีอะไรอย่างงี้นะ โอเคแต่ดูทรงละ ดูจากเสียงปืนแล้วไม่ดุดันอะไรเลย อ่า อุ้ย อ๋อบอททุกคน ปืนไซก้านะ ลูกซอง โอเคครับ ผมว่าผมให้แฟนผมเก็บศพนี้ไปแล้วก็ผมจะย้อนกลับไปดูตรงเกาะกลางทุกคนว่าเป็นเซตอะไรนะ แล้วก็เราอาจจะได้เป็นมือที่สามสวยงามเสมอก็ได้นะทุกคน ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวมาส่องดูว่าเขาบวกกันตรงไหนนะเมื่อกี้ ทำไมไม่เจอเลยนี่ เยี่ยมมาสักพักแล้วนะ มันจะบวกกันเสร็จละ เฮ้ยเจอ บนหลังคาทุกคน เชี่ย ทำไมหนูมันมีทุกรูปแบบเลยอะ อยู่ไหนวะ เอ้ามึนมึนเอ้ยเจอละ โอเคตายทุกคน ล่วงละ โอ้โหมีสโมกด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมดันไปชิดตรงนั้นนะ โอเคไม่มีอะไรอุ้ยเดี๋ยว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 ที่ผ่านละ โอเครอด สวน โอ้โหป้ายบังทุกคน อึ๊บ โอ้โห มีป้ายบังตรงนี้เหลี่ยมโคตรแย่เลยทุกคนเดี๋ยวผมปาสโมกเล่นนะ ชิงความได้เปรียบมากระสุนห้าพร้อมลั่นเฮ้บ โอ้โหเขาไม่โผล่ ชิบแล้วทุกคน โอ้โหเขาไม่วัดกับผมละ โอ้โห จบเลย อ่ะเฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีตัวก่อนนะเก็บของกำลังจะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอพาขาก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปเล่นนะเพื่อความชัวร์โอเคมาผมพร้อมลบละผมว่าเขาไม่น่าอยู่ที่เดิมนะทุกคนเพราะว่าผมก็รีตัวไปนานอยู่นะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ดันมาเลยนะทุกคนผมว่าเขาอาจจะอ้อมไปละจากเสียงหลุดนี่ก็น่าจะเป็นเขาก็ได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเช็คดูก่อนเพื่อความชัวร์ในบ้านมีเปล่าวะ ขอเช็คแป๊บอึ๊บ โอเคไม่มี ขออนุญาตเดินดูก่อนนะทุกคน เผื่อได้ใช้ scope night ส่องแล้วก็ยิงฟรี สักตัวก็ยังดีนะแต่กำลัง โอเค ไม่เจอทุกคน ผมว่าเขาน่าจะไปแหละผมได้ยินเสียงหลุดด้วยนะทุกคนฝั่งคอกมาแล้วก็ตรงสะพานหักนะเดี๋ยวผมดึงของตัวนี้เลยละกัน ซึบ โอ้โห เอ็ม หนึ่ง ไม่เก็บเสียงโอเคถือว่าได้อยู่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ drop ของให้แฟนหมดแล้วทุกคน เพราะว่าแฟนผมมาเซตบัตรนะจะได้ช่วยผมเล่นได้ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างเราจะดันไปเล่นฝั่งออกนะทุกคน เพราะว่าตรงไฮน่าจะไม่มีบอสแล้วแหละผมว่านะ ไม่น่าจะเหลือให้ผมยิงละ เฮ้ย ตรงนี้มีศพฟรีด้วย เซตอะไรวะ โหเซตสี่โดนอะไรอะโดน ดี พี เอ็กซ์ ทุกคน โอเค ผมให้เซตนี้กับแฟนเลยนะทุกคน เพราะว่าแฟนผมมาเซตบัตรนะ โอเค ได้ทั้งปืนได้ทั้งเซตเล่นละ สวยเลยครับ มาตัวเปล่าก็ออกตัวรวยได้นะทุกคน โอเค ผมก็ฟาร์มยัดของได้เรื่อยๆเลยนะ แฟนผมก็จะได้มีเซตเล่นกับผมได้เรื่อยๆนะทุกคนก็ถ้าเซตบัตร cooldown เสร็จผมก็จะให้เอาเซตบัตรมานะทุกคน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะ ผมก็จะฟาร์มยัดให้อย่างเดียวเลย โอเค ตอนนี้ผมวิ่งต่อเลยดีกว่าทุกคนไปฟังออกนะ เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงหลุดอยู่นะทุกคน เขาน่าจะยังไม่ตีกันอยู่ก็อาจจะวิ่งให้บอทเปิดจุดเล่นอยู่มั้งนะ ผมได้ยินเสียงกันนะคุณ นี่แหละก็อยู่ประมาณบ้านพักนี่แหละนะ เดี๋ยวเขาอ้อมไปฝั่งหอสามชั้นแล้ววะ เดี๋ยวส่องดูทุกคน เดี๋ยวอ้อมไปป่าไม้ทิศเหนือ ไม่เจอ แล้วก็ตอนนี้เงียบไปแล้วทุกคน แปลกๆแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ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  ใช่ป่าวะ ใช่คนไหมวะ ไม่แน่ใจทุกคนอยู่ข้างล่างบ้าน เฮ้ย เจอ คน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  สองตัวสองตัวสองตัว โอเค ชัดละ อ่า ตอนนี้ผมไม่กล้าใส่ไนท์นะทุกคน ไม่กล้าสับสโคปขึ้นมาใส่เลย เพราะยังไม่รู้พิกัดแน่ชัดนะ แล้วก็ดูเหมือนเมื่อกี้จะมีตัวที่มีปืนสองกระบอกด้วยนะ อาจจะแบบเพิ่งตีกันแล้วก็อาจจะเซตดีก็ได้นะทุกคน ภาวนาให้เป็นเซตดี โอเค ฉีกขวาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนผมจะมาไม่ทันว่ะทุกคน เขาน่าจะวิ่งไปออกแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปส่องบนบ้านก่อนแล้วกันนะทุกคน มาได้เวลาเปิดใช้งาน Ultimate เอ เอ็น อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง แต่เหมือนจะเป็นบอทว่ะทุกคน เฮ้ย เจอทางล่าง อะไรอะ ไม่รู้อะ ยิงไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย เรียบร้อยตาย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองกวาดดูว่าเจออีกไหมนะทุกคน ผมว่าไม่น่ามีละ เฮ้ย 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 คุณพับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมดันไปชี้เลยแล้วกันนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าแบบเขาไม่อยู่ตรงนี้นะทุกคน ผมว่าเขาจะวิ่งไปออกฟรีนะ โอเค โอ้โห ไม่ทันนะทุกคน เหมือนเขาจะวิ่งไปออกแล้วอ่ะ โอ้โห มัวแต่ใช้สโคปไหมทุกคน เขาไปตั้งแต่แรกแล้วนะ โอ้โห โดดไม่ขึ้น โอเคทุกคน ถ้าเขาออกแล้วผมก็น่าจะวิ่งไปออกกันแล้วทุกคน ก็ตามคาดนะครับนะ เขาออกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน กล่องก็เปิดไปแล้วทุกคน ทางแอดก็เปิดเรียบร้อย โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่าแฟนผมจะออกเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าของผมไม่ได้เก็บสักกระหยดเดียว ผมบอก สี่พันสี่ โอ้โห โอเคครับ มาต่อกันเกมที่สามเลยทุกคน เกมนี้ก็เกิดสุดแมปเหมือนเดิมทุกคน ก็เช็คต้นเกมก่อนเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า คนเหรอ เฮ้ย นึกว่าบอท โอ้โห แล้วก็มีตัวยิงมาอีกนะ ระวังนะ ฝั่งแถวๆบ้านเกิดข้างหลังเราอะ น่าจะเป็นโมซินแหละมั้ง แต่ผมว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่ทุกคน ผมว่าจะไปเลยนะ ผมไม่เล่นกับตี้เขาหรอก โอเค ตอนนี้แฟนผมเจ็บหนักแล้วทุกคน น่าจะต้องรีตัวสักพักหนึ่งนะ จะปาสโบให้ก็จะกลัวเปลืองทุกคน เพราะผมเอามาแค่ลูกเดียวนะ แต่ดูซิว่าเขาเซตอะไร หนูท่อที่แท้จริง โอ้โห เอ็ม โฟร์ อย่างนี้ที่ใส่เกราะสี่มานะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมก็พาแฟนผมดันไปเลยนะทุกคน จะเล่นไปก็ไม่คุ้มนะ เอาของหนูไปก็เผื่อมันจะหนักเปล่าๆนะทุกคน เดี๋ยวก็อาจจะแบบว่าเสี่ยงที่เซตเราจะตกฟรีนะ โอเค อุ๊ย โอ้โห หนูของจริงทุกคน น่าจะเซตบัตรนะเมื่อกี้ เชี่ยเกือบตายดีนะสวนได้ เฮ้ย ปืนอะไรวะ โอ้โห เซตบัตร ถ้าเป็นปืนแบบว่า เอส เอ็ม จี รูดเนื้ออย่างเงี้ยผมว่าผมน่าจะร่วงนะทุกคน เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเสียงปืนพวกประเภท เอ เค ทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น เอ เค เอ็ม หรือ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็น นะ เดี๋ยวผมรีตัวก่อนนะทุกคน แล้วก็หนีหนูต่อทุกคน ภารกิจ เฮ้ย เดี๋ยว คนมานี่ คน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  ระวังระวังระวัง เล็งรอเลย อึ๊บ โอเคล้ม สวย ฮ่าฮ่า เจอแฟนพี่ไปดิไอ้น้อง ภาษากำลังรีตัวชิวๆเลย โอ้โห โอเค รีต่อแล้วกันนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็รีตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ยาหมดเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะทุกคน จะไปเล่นกับบอสได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องขอยากับเซตบัตรแฟนก่อนนะทุกคน <laughs> ปนยาเซตบัตรมาใช้ก่อนนะจังหวะนี้ โอเค แล้วก็ต้องไปยิงบอสนะ ผมว่าจะไปเช็คดูที่ไฮเหมือนเดิมทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นบอสอะไรระหว่าง เอเจ กับบาริโลนะ โอเค มีบอสนะทุกคน ผมว่าน่าจะมีบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันมีจุดออกที่เป็นบอสนะ เชี่ย โอ้โห โอ้โห ดักตบตั้งแต่หน้าเลย เอา เอา โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้ เฮ้ย ยิงมั้งละ <laughs> โอเค ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็น เอเจ หรือ ฟอเรโลนะ มาลุ้นกันดีกว่า ตอนนี้ผมเจ็บหนักสาหัส โอเค โห แฟนผมเซตบัตรวิ่งเข้าไปลุยบอส โห โอ้โห เซตบัตรห้าจังวะ โอเค ตาย หมดหรือยังเนี่ย โอเคทุกคนหมดละ เดี๋ยวผม รีแม็กก่อนเลยละกัน กระสุนหมดละ โอเคมาเลยหนุ่ม เอ๊ะ โอ้โห เอเจ จบแล้วทุกคน ไม่ใช่บอสเปโร่ที่เราตามหาวะ หรือว่ามันล็อกแล้ววะว่าตรงนี้จะเป็น เอเจ ตลอด เพราะว่าตรงออก หกพัน ทุกคนเป็นจุดเปลี่ยนเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเราต้องยิงบอสนะเราถึงจะออกได้นะ อุ้ยกระเป๋าใหญ่ไปทุกคน โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันนะ โอเคทุกคนผมว่าจะไปตะเวนดูหาว่าบอสเปโร่มันเกิดอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดเกิดที่แบบว่ามีแต่ เอเจ เกิดเท่านั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาดูให้ทั่วเลยว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนนะทุกคน ทำไมผมไม่เจอวะทุกคน เอ่อใครที่รู้นะครับช่วยบอกผมทีนะว่ามันมีบอสเกิดอยู่ตรงไหนนะแต่ตอนนี้แฟนผมโดนลุมระยำแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปช่วยแฟนผมก่อนนะ แต่ผมว่ามีสองตัวด้วยนะทุกคนโอเค ได้เวลาเฉิดฉาย scope night ของผมละ มา มันไล่แบบว่าไล่บี้แฟนผมจัดเลยแล้วแฟนผมรอดมาได้ไงวะเฮ้ยเจอ โอเคล่วงหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ โอเคเจอละ อึ๊บไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย ถึงจังอะ โอเคตายละ ยังไม่ได้ถึงทุกคนผมยิงไม่โดน <laughs> โอเคมีสองตัวที่ไล่แฟนผมแล้วก็อยู่ตรงคอกม้าทุกคนมีเสียงหลุดนะตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าจะดันไปตรงนั้นนะเดี๋ยวรอแฟนผมเคลียร์ตัวก่อนนะทุกคนเพราะว่าน่าจะเจ็บหนักนะเมื่อกี้โดนไล่ยิงมาสองตัวเลยเรามาดูกันว่าเขาใส่เซตอะไรทุกคนเฮ้ยเจอคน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 โอเคเดี๋ยวผมปาสโมกนะ แล้วก็เปิดโปรอีกเช่นเคย <laughs> มาเลยหนุ่ม แล้วทีนี้ผมยัดกระสุนห้าได้ไง โอ้แม็กกระสุนห้าได้เลยไปไหนแล้ววะ ขวาเฮ้ยเจอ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  เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ย โอเคโผล่ขึ้นมาให้ยิงจนได้โอเคผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตายไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ มันจะบอดนะทุกคน โอเคบอดอ่าโอเคเดี๋ยวผมล็อกไว้แล้วก็ให้แฟนผมไปชิด โอเคตายเรียบร้อยทุกคน ไป น่าจะฟาร์มชิลละไม่รู้ว่าเซตอะไรนะตัวนี้ สองตัวนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเช็คโอ้โห โอ้โห โอ้สิ้นกล้วยทุกคนโอเค อีกตัวหนึ่งโหร่วงลงมาข้างล่างเลย โอ้โห Desert กับปืนบอท กากๆทุกคน อุ้ยเกาะสี่เต็ม เขาน่าจะเปิดได้มาแล้วทุกคน โอเค แล้วก็ข้างในไม่น่าจะมีอะไรละ โอ้โห เดี๋ยวหาระเบิดก่อนนะทุกคนเผื่อเขามีระเบิดไว้ใช้ ไม่มีอะไรเลยโอเคเดี๋ยวไปเช็คอีกศพหนึ่งนะทุกคนว่า อาจจะมีอะไรดีๆบ้างก็ได้นะ เรป แต่ผมกดมาสามเกมนี่ไม่เจอไหนเลยนะทุกคน ผมอาจจะโดนดีก็ได้มั้ง <laughs> ถ้าเจอในนี่ผมน่าจะโดนตบ โอ้สกากระสุนอะไรวะ ก็เป็น เอ วัน ปึ๊บโอ้โหกระสุนสามทิ้งเลย โอเคผมเอาแค่ scope ก็พอนะเพราะว่าผมชอบใช้ scope นี้ทุกคน ส่วนตัวเลยนะฮะหุ้ย แค่ฟาร์มมาเต็มเลยเอ้าหมวก นี่ไงทุกคนบอสบอสที่เราตามหา บอสปอริโลนะทุกคนโอเคเอ้าโอ้โหนึกว่า อาร์ พี เค พับไว้ไม่ใช่นี่หว่าทำไมเขาเอามาแต่หมวกทุกคน เกาะก็ไม่ใช่นะ เกาะมันต้องเป็นเกาะหลีกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปตามหาซากศพบอสนะทุกคน ว่าเขายิงไว้ตรงไหนนะ เผื่อเขาไม่ได้ดึงเกาะมาหรือเขาแบ่งกับเพื่อนวะ แบ่งกับเพื่อนเขาแล้วเขาไปออกอย่างนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจทุกคน แต่ในศพมีแค่หมวกของบอสนะ แต่ผมไปหาจุดที่เขาปะทะกันกับบอสดีกว่า นี่ทุกคนร่องรอยเศษซากการปะทะกับบอส โอ้โห ชุดอีเชยนึกว่าคนตกใจหมด ไอ้พวกบอท อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นบอสทุกคนผมจำชุดได้นะ ชุดนักโทษสีส้มเหรอ <laughs> เฮ้ย แล้วเขาไม่เอาไอเทมบอสไปวะ ผมว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นคนยิงกับบอสแล้วก็อีกที่หนึ่งมายิงก็ได้นะ นี่รถอะไรอ่ะ เอ็ม พี ไฟ เฮ้ย คืออะไรวะ ไม่ใช่นี่ อ่า มีคนลงเรืออยู่ปะวะ ทำไมมันมีของบอสแค่เป็นหมวกอะทุกคน มัน drop แบบนี้ได้เหรอ ชิบหายละ แล้วใครเอา อาร์ พี เค กับเอก่อนหลีกไปอะทุกคน เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีหลีกกับบอสอะ อ่า อ๋อ โอเคทุกคน เมื่อกี้ที่ผมดูหลีกมันมีเครื่องหมายติดยุทธนะทุกคน น่าจะเป็นหลีกของคนนะ ส่วนของบอสผมว่าคนดึงไปแล้ว โอเค อาร์ พี เค กับเกาะหลีกนะทุกคน เดี๋ยวเราได้มาแค่หมวก ทำไมเขาไม่เอาไปให้หมดเลยล่ะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเกมนี้ ผมไปออกเลยละกันนะทุกคน สามารถออกตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเรายิงบอสปอเรโลมานะ อ่า เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงหรอกทุกคน แต่ว่าผมได้ของของบอสมาทุกคนเป็นพวงกุญแจนะ โอ้โห ออกแสนเจ็ดห้าคิว โอเคครับ ก็มาต่อกันเกมที่สี่นะทุกคน ก็เกมนี้เกิดลายคอกม้าพอดีนะ ผมก็จะเดินลายคอกม้าเลยนะทุกคน เพราะว่าข้างในไฮผมว่าน่าจะมีแค่บอสเอเจกนะ ผมว่าน่าจะฟิกล็อกอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมไปลายคอกม้าเลยเผื่อจะเจอบอสปาริโลที่เราตามหามาตั้งนานแสนนานนะ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีใครเลยนะทุกคน แล้วก็เฮ้ย น่าจะเป็นเศษซากคนมาเปิดแล้วมั้งนะ ผมว่าผมน่าจะมาไม่ทัน นี่นี่ไง ผมว่าเขาน่าจะเปิดเซตแล้วก็ไปตรงไฮแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมค่อยๆย่องไปแล้วกัน เผื่อเขายังดักอยู่แถวนี้นะ แต่มันก็มีเสียงหลุด นี่ไง มีเสียงหลุดเหมือนเขาไปแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยววิ่งพรวดไปเลยแล้วกันนะ อ่า อุ้ย นี่เขาแบบยิงบอทที่ล้มแบบว่าล้มออกไปทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปเช็คตรงไฮเลยแล้วกัน เผื่อจะมีตัวเซตที่ดี เดี๋ยวจะมีไนท์หลุดมานะทุกคน อุ้ยเจอ เซตอะไรอ่ะ โอ้โห เซตกากเนี่ยเลยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมใส่ในสองเลยแล้วกันนะ โอ้โห เหลี่ยมโคตรยากทุกคน เหลี่ยมแคบจัดเลย โอเค เดี๋ยวส่องตรงปืนใหญ่ ไม่เจอ เฮ้ย โอ้ บอทล้มตาย โอเค ชัวร์แล้วทุกคนว่าตรงคอกม้าเขาวิ่งไปตรงนั้นนะ เพราะว่าบอทบนสะพานล้มแบบจากฝั่งเราทุกคนก็คือตรงคอกม้าเขายิงก่อนแล้วเขาวิ่งไปนู่นนะ โอเค เดี๋ยวส่องเกาะกลางนิดนึง ไม่มีว่ะทุกคน เฮ้ย มีขึ้นยิงนะ แถวฝั่งนู้นเลยอะ สองร้อยสี่สิบ ไม่น่ามีแถวๆนี้หรอก หรืออาจจะมีตัวย่องมาก็ได้นะทุกคน โอเค เก็บสโคปเลยเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าหนูเยอะซะเหลือเกิน แต่ก็น่าจะคุ้มเสี่ยงกับการมาล่าบอสอยู่หรอกมั้งผมว่านะ โหเขาเปิดไปหมดแล้วทุกคน เกมที่แล้วเราเจอบอสตรงนี้ ที่เขายิงไว้นะ แต่ว่าเรามาไม่เจอเลย <laughs> เราไม่เจอบอสเลย โอเคทุกคนผมว่าจะอ้อมไปตรงไฮนะ อ้อมไปเข้าไฮจากฝั่งปืนใหญ่นะทุกคน เฮ้ย นี่ไงทุกคน เสียงยิ่งหลุดอยู่นั้น เหมือนเขาจะยิงอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือหน้าไฮวะ เฮ้ย อะไรดำๆอ่ะทุกคน ผมเห็นนะ อยู่ล่างต้นไม้ว่ะเที่ยวดูแล้วกัน เฮ้ย นี่ไง เอ๊บ โอเคตาย โอ้โห เปิดเซฟชิลเลยเชียว ผมนึกว่าเขาน่าจะเปิดตั้งแต่แรกนะ ทำไมมีคนไม่เปิดหรอ เดี๋ยวเขาไปเปิดซ้ำอีกทีวะ เช็คของนี่หรอ โดนไปดิครับ ผมว่าถ้าเขาวิ่งวิ่งไปเลยตั้งแต่แรกก็น่าจะรอดแล้ว แต่เขาจะมาแวะเซฟนะทุกคน โอ้โห ฆ่าตาย ตายยังเขียด โอเค เดี๋ยวดูกันว่าเขาเฝ้าอะไร เขาวนกลับมาเอาของแดงเขาหรือเปล่า เอ๊บ ไม่เจอ หรืออยู่ในนี้เอ่ย เฮ้ย สี่ช่อง เกลือ โอเคทุกคน ผมว่าน่าจะอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ผมยัง อ่า หวังตรงนั้นอยู่นะทุกคน ตรงที่เราได้ยินตรงฝั่งออกเรานะ ตรงแถวเกาะกลางนู่นน่ะ ผมว่าจะไปบนเกาะกลางนะทุกคน เผื่อเขาเป็นไนท์นะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างในไฮไม่น่าใช่ไนท์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งนู้นมีโอกาสเป็นไนท์ตีกันต้นเกมนะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเช็คเลยแล้วกัน อุ้ยเชี่ย โดนดัก ชิบหายแล้วทุกคน โอเค ตาย เชย โอ้โห น่าจะเป็นสไนกากาศทุกคน ไม่เอ็มสองสี่ก็โมซินนะ ถ้าเป็นสไนคออย่างนี้ผม ผมว่าผมน่าจะร่วงนะ เดี๋ยวมันก็ปืนลูดขา ใช่มันก็ดักสุดเกิน โอเคทุกคน ผมว่าเขาน่าจะมีเพื่อนอีกอยู่นะ มานั่งดักขนาดนี้ แล้วก็ตอนแรกมีคลื่นยิงด้วยนะทุกคน ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่ง เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน เฮ้ย นี่ไง มีเสียงหลุดทุกคน ตรงหินเทพนะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเช็คเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอรีกระสุนสักนิดนึง เพราะมันน้อยกว่าครึ่งนะทุกคน โอเค แต่ผมเริ่มกระบวนการหนูท่อย่องเบานะทุกคน <laughs> ย่องเบาไปแล้วครับ โอเคทุกคน ผมว่า เขาน่าจะตีกันตรงนี้ว่ะ ใช่ไหม เขาจะดันมาตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ โอเค รีแม็กกลับมา เซ็ตไม่ใหญ่ทุกคน ผมไม่อยากเปลืองกระสุนห้านะ แม็กสามสิบผมเป็นกระสุนห้านะทุกคน พกมาเผื่อเจอไนท์นะ ส่วนแม็กใหญ่เป็นกระสุนสี่ เอาไว้ยิงหนู โอเค น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไประเบิดเช็คก่อนเลย หนึ่งลูก เออ ไม่ขึ้นขึ้นว่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวปีนเช็คเลยแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอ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  ระเบิดสูตรครับ สูตรไปอีกลูกนึง อึ๊บเขาวิ่งหนี แล้วก็ลุ้นกันว่าจะตายหรือเปล่า ผมไม่น่าตายว่ะผมปาเช็คอีกรอบเฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเอื้อว่ะทุกคน เหมือนจะโดนระเบิดหรือเปล่า หรือว่าแค่โดน damage เฉยๆ โดนตายหรือโดน damage มีศพว่ะทุกคนผมว่าน่าจะตายแหละ เฮ้ย เรียบร้อยตายทุกคนโอ้โห แม็กซิบเก็บเสียงทุกคน แม็กซิบกลับมามากับ magazine ยี่สิบหรือเปล่าโอเคแต่เขาก็มากับเซตสี่เลยนะ หนูท่อเซตสี่อยู่ทุกคนโอเคเหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องวิ่งเช็คก่อนนะทุกคนจะจุ่มของเลยไม่ได้นะ เฮ้ยแต่ตอนนี้แฟนผมบอกบอกว่ามีคลื่นอยู่ข้างหน้าทุกคนปาสตันเช็คไว้ก่อน แล้วแบบ ไม่เจอคลื่นว่ะทุกคน ผมว่าน่าจะดักทางยาวนี่แหละนะผมว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนโอเคเดี๋ยวผมกดสูตรเลยนะสโมคครับแล้วก็ใส่ในอุ้ย เขาปาว่ะทุกคน เหมือนเขาปาแฟดมาหรือเปล่าไม่ใช่แฟดสิสตันนะทุกคน อ้าวแฟนผมบอกว่าแฟนผมเป็นคนปานะโอเคโอ้โห แล้วผมปาสโมกไว้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลูกก็ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรครับโอเค เปิดปู มาละไอ้พวกหนูท่อ โดนหน่วยกำจัดหนูหน่อยเป็นไง ไม่เจอทุกคน หรือว่าเขาอยู่ในบ้านวะใช่ไหม ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ ครับ ไม่เจอว่ะแต่แฟนผมว่าแฟนผมเจอคลื่นจริงๆนะเคสองในหน้าต่าง ในหน้าต่างก็ไม่มีคลื่นแดงว่ะทุกคนแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในบ้านก่อนแล้วกันนะ เข้าไปเช็คในบ้านเลยละกันนะคน โอเค ไหนอะเอ้ยมีศพว่ะทุกคนเฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะ น่าจะมีตัวอยู่ในบ้านเดี๋ยวเปิดประตูไว้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวเช็คคนว่าเขาโดนปืนอะไร เอ เค ว่ะ เฟกเฮ้ยข้างในมีศพทุกคนอาจจะเป็นไปได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 เชี่ยมาละ โอเคตายโอ้ วิ่งมาเห็นขอบจอทุกคนแล้วก็เขาขยับด้วยนะแต่เขาไม่ยิงจังหวะแรกว่ะทุกคนโอเคอันนี้ปืนอะไร เอ็ม ดี อาร์ โอเคแฟนผมดึงไปละโอเคให้แฟนผมไปเลยศพฟรีนะทุกคนแล้วก็หมวกสี่โอเคเดี๋ยวผมไปเช็คคนต่อนะเพราะว่าตอนนี้แฟนผมปลอดภัยแล้วนะคนอยู่ในบ้านนะ ผมก็ วิ่งเช็ครอเลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยไม่ขึ้นโอเคบอทตะโกนด้วย เอ่อ เดี๋ยววิ่งเช็คเพิ่มนะคนเผื่อเราไม่เจอบอสนะ ตอนแรกนะทุกคน ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะไม่มีเหมือนเดิม <laughs> ตอนแรกไม่เจอตอนหลังก็คงไม่มีหรอกมั้ง โอเค ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ ต่อตี้ปะทะกันแล้วก็เหลือเศษๆแค่นี้ เดี๋ยวผมเก็บของออกเลยละกันนะทุกคน โอเคครับ ก็คัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็ผมว่าจะไปเช็คคนในไฮนะ ผมว่าของแค่นี้ไม่น่าจะพอนะทุกคน แล้วก็เขาเข้าไปเคลียร์บอสขนาดนั้น ผมว่าน่าจะเซฟตี้อยู่นะ เดี๋ยวไปเช็คดูกันละกันว่าเขายังอยู่ไหม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินเสียงหลุดเลยนะ แล้วก็ตรงออกตรงนั้นก็ยังไม่มีใครไปกดออกนะทุกคน โอเค เข้าไปเช็คเลยละกัน เฮ้ย ทำไมเหมือนบอสยังอยู่อะทุกคน ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละเฮียโอเคตาย ผมว่าแปลกๆละ ผมว่าเขาตายบอสปะเนี่ย <laughs> ชื้ย มาอยู่กับบอสแล้วตายบอสปะเนี่ย เดี๋ยวเขาเซ็ตบัตรวะทุกคน เดี๋ยวเขาอาจจะหนีไปก็ได้นะ เราไม่รู้เรื่องด้วยนะทุกคน นอกจากเคลียร์บอสให้เสร็จก่อนนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห บอสกู ไม่อยากกับผู้เล่นนะทุกคน บอทโหดเกิน ปาสโมกทุกทางอะทุกคน ทั้งหลังทั้งหน้า ถ้าเราเข้าไปในสโมกเราก็โดน อุ๊ย เชี่ย ฮู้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 เกือบตาย เกือบตาย เกือบตาย ลบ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 ชื่อโดนบอทโมซินเขาอกทุกคน เชี่ยเกือบล่วงแล้วกู <laughs> เกือบไม่ได้เฉิดฉาย โอ้โห อุตส่าห์ฟาร์มมาอิ่มๆแสนกว่าก็ถือว่าได้อยู่ทุกคน โอเค ผมน่าจะต้องรีตัวแล้วก็รีแม็กก่อนนะ ค่อยไปเจอกันใหม่กับบอทข้างบนนะทุกคน โอเคมาแก้ปืนละเพื่อน อยู่ไหน โอเคทุกคน ผมแจกสเต็ปยิงบอทให้นะ นี่ นี่ไง เอ้าไม่ตาย เอ้า เฮ้ย โอ้โห อุตส่าห์กูพูดไปอย่างคือว่าแจกสเต็ป ไอ้เหี้ยยิงก็ไม่ตาย เกมดีจริงๆเลย เนี่ยผมก็ไม่ได้ปิงนะทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห เสียฟอร์มหมดเลย โอเคทุกคนผมก็น่าจะเก็บของบอทได้อีกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ากระเป๋าก็เต็มแล้วนะ แล้วก็ออกตรงกดออกนะทุกคน เพราะเรายิงบอทได้แล้ว โอเค โอเคครับทุกคนจนถึงตอนนี้ผมก็ตามหาบอสฟอเรโลที่ผมตามหาตั้งแต่แรกไม่ได้แล้วทุกคนก็ quest วันนี้ผมก็ไม่สำเร็จนะเดี๋ยวผมมาต่อให้คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าบอสฟอเรโลไม่ได้อยู่ในไฮทุกคนน่าจะอยู่ตรงคอกม้าแล้วก็สุ่มออกแล้วทุกคนว่าเกมนี้จะมีหรือเปล่านะทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สี่คิวออก สองแสนหก